สวัสดีครับ วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ภาษาอังกฤษไทย History ระดับ ปวช หนึ่ง ผู้สอนอาจารย์อลงกรณ์ เต่าทอง กลุ่มวิชาสามัญและพื้นฐาน รหัสวิชา สองหมื่นขีดหนึ่งห้าศูนย์สอง ทปน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ลักษณะรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา หนึ่ง รู้และเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทางประวัติศาสตร์ และประวัติศาสตร์ชาติไทย สอง สามารถนำความรู้ทางประวัติศาสตร์มาประยุกต์ใช้เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต สาม ตระหนักในความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สมรรถนะรายวิชา หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับกระบวนการทางประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ชาติไทย สอง วิเคราะห์เปรียบเทียบการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมของประวัติศาสตร์ชาติไทย สาม น้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันในการดำเนินชีวิต คำอธิบายรายวิชา ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยอยุธยา สุโขทัย ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม โครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระราชกรณียกิจสำคัญของพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน การแบ่งหน่วยการเรียนรู้ วิชานี้จะแบ่งเป็น สี่ หน่วยการเรียนนะครับ หน่วยที่หนึ่ง กระบวนการทางประวัติศาสตร์ ตอบสมรรถนะที่หนึ่ง หน่วยที่สอง การเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ตอบสมรรถนะที่สอง หน่วยการเรียนที่สาม เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ตอบสมรรถนะที่สอง หน่วยที่สี่ โครงการในพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน ตอบสมรรถนะที่สาม
วิธีการประเมินผลนะครับ วิชานี้เป็นการประเมินผลตามสภาพจริงนะครับ ในหน่วยที่หนึ่งมีเรียนทั้งสิ้น สาม ชั่วโมงนะครับ มีงาน สิบ คะแนนเป็นงานที่มอบหมาย หน่วยที่สองนะครับ เรียน หก ชั่วโมง มีงานที่มอบหมาย เจ็ด คะแนน สอบกลางภาค สิบ คะแนน ในหน่วยที่สาม มีเรียนทั้งสิ้น หก ชั่วโมง มีงานที่มอบหมาย แปด คะแนน สอบกลางภาค สิบ คะแนน แล้วก็ในหน่วยที่สี่นะครับ เรียนทั้งสิ้น สาม ชั่วโมง มีงานที่มอบหมาย ห้า คะแนน แล้วก็สอบปลายภาค สามสิบ คะแนน วิธีการประเมินผลนะครับ เป็นจิตพิสัย ยี่สิบ คะแนน เป็นคะแนนเวลาเรียน สิบ คะแนน คะแนนร่วมกิจกรรม สิบ คะแนน ด้านทักษะพิสัย สามสิบ คะแนนนะครับ ในใบงานที่หนึ่ง สิบ คะแนน คือใบงานที่หนึ่งเนี่ยให้เด็กค้นหาตำนานที่เขาสนใจ หนึ่ง เรื่อง ใบงานที่สองครับ หนึ่งที่สอง เจ็ด คะแนนนะครับ เป็นการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองในสมัย สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ ส่วนใบงานที่สามครับ แปด คะแนน เป็นการค้นหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ใบงานที่สี่ครับ เป็นการสร้างโปสเตอร์ โครงการในพระราชดำริ หนึ่ง โครงการ อันนี้เป็นใบงานบูรณาการกับวิชา ภาษาไทยธุรกิจด้วย ห้า คะแนนครับ ต่อมาทางด้านพุทธิพิสัยครับ แบ่งเป็นการสอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนนนะครับ โดย สิบ คะแนนแรกจากหน่วยที่สองนะครับ เป็นการ สร้างแผนผังเปรียบเทียบการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ส่วน สิบ คะแนนที่สองครับ เป็นการสร้างแผนผังเปรียบเทียบเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมในสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ แล้วก็มีปลายภาคครับ สามสิบ คะแนน เป็นการจัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริ
ต่อมานะครับวิธีการสอนในหน่วยที่หนึ่งนะครับ Active Learning ก็คือให้นักศึกษาได้ศึกษาค้นคว้า ตามวิธีการของประวัติศาสตร์วิธีการของประวัติศาสตร์นะครับ อันที่สอง Blended Learning นักศึกษาเนี่ย จะต้องค้นหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งทั้งจากการสอบถามทั้งจากตำราทั้งจากข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต อันที่สามคือ Cooperative Learning นะครับพอได้ข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะมีการนำข้อมูลทางประวัติศาสตร์มาถกเถียงมาพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และหาข้อสรุปทางประวัติศาสตร์ หน่วยที่สองนะครับมีวิธีการสอนก็คือ Active Learning นักศึกษาเนี่ยได้ แสดงวิธีการค้นหาความรู้ตามวิธีการทางประวัติศาสตร์ในแง่มุมของการเมืองการปกครองในแต่ละยุคแต่ละสมัย อันที่สอง Blended Learning นักศึกษาเนี่ยได้ศึกษา ข้อมูลทางประวัติศาสตร์จากหลายวิธีการอย่างเช่นการสอบถามการค้นหาจากตำราการค้นหาจากอินเทอร์เน็ต อันที่สาม Cooperative Learning ครับเมื่อได้ข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะมีการถกเถียงมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะเพื่อจะได้ข้อสรุปทางประวัติศาสตร์ อันที่สี่คือ Design Thinking นักศึกษาออกแบบการนำเสนอผลงานเพื่อให้เพื่อนในห้องเนี่ยมีความสนใจมากขึ้น หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ครับ มีวิธีการสอนแบบ active learning นะครับ active learning คือนักศึกษาเนี่ยก็แสดงวิธีการค้นหาค้นคว้าข้อมูลตามวิธีการของประวัติศาสตร์ แต่คราวนี้เป็นในแง่มุมของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมในยุคสมัยต่างๆ อันที่ สอง blended learning ครับ ก็คือมีการค้นหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งนำข้อมูลมาประมวลกัน อันที่ สาม cooperative learning ก็คือมีการถกเถียงแลกเปลี่ยนความรู้ครับ เพื่อจะให้ได้ที่มาว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน อันที่ สี่ design thinking ก็คือการออกแบบการนำเสนอผลงานเนี่ยให้เพื่อนในห้องเนี่ยมีความสนใจข้อมูลของตนเองที่ตนเองไปศึกษามา หน่วยที่ สี่ นะครับ มีวิธีการสอนแบบ active learning คือให้นักศึกษาเนี่ยค้นคว้าหาคำความรู้เกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริ blended learning ครับนักศึกษาเนี่ยก็ต้องค้นคว้าหาความรู้จากหลาย ๆ แหล่งนะครับ เอามารวมกัน อันที่ สาม cooperative ก็คือมีการทำงานเป็นกลุ่ม อันที่ สี่ คือ design thinking นะครับ นักศึกษาก็ออกแบบวิธีการนำเสนอโครงการในพระราชดำริในชีวิตประจำวันในรูปแบบต่างๆ สื่อที่ใช้ประกอบการสอนนะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือ Google Slide ในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อันที่ สอง คือ PowerPoint กับประวัติศาสตร์ และก็เหตุการณ์สำคัญในแต่ละยุคแต่ละสมัย อันที่ สาม คลิปวิดีโอครับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในแต่ละยุคแต่ละสมัยเช่นกัน อันที่ สี่ ก็คือควิซเกมนะครับ เกมที่เป็นคำถามกับประวัติศาสตร์ไทย
ด้านการบูรณาการนะครับ วิชานี้บูรณาการกับภาษาไทยธุรกิจนะครับ ในใบงานที่ สี่ คือให้นักศึกษาเนี่ยจัดทำโปสเตอร์เรื่องโครงการในพระราชดำริ แล้วก็มีการแบ่งคะแนนเป็นส่วนของความถูกต้องของเนื้อหา สอง คะแนนนะครับ คะแนนเรื่องของการตรวจสอบความถูกผิดของการเขียน อันนี้ก็จะให้วิชาภาษาไทยธุรกิจเนี่ยคนให้คะแนน สี่ คะแนน แล้วก็เป็นคะแนนความคิดสร้างสรรค์ คะแนนความตรงต่อเวลา อันนี้คือส่วนของการบูรณาการ วิชานี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ